ต่อครับ ก็ฝากถึงโซ่นะครับ วันนี้ เป็นไงล่ะปากเหว ครั้งแรกเลยใช่ไหมบ่นอยู่ทุกวันว่า ไม่มีวันเป็นผมไม่มีวันเป็นผมนี่แหละโดนแล้วเป็นไงโซ่ก็อยากจะฝากน้องว่า พี่ไม่ห่วงอะไรเราแล้วเพราะว่าเราเนี่ย ทำได้เต็มที่แล้วแล้วก็ พัฒนาขึ้นมาเยอะมากจากวันแรกที่โซ่ร้องเพลงไม่เข้าคีย์เอาซะเลย แต่วันนี้โซ่ทำให้แบบทุกคน รู้ว่าโซ่เนี่ย ก็ทำได้ไม่ใช่โซ่คนเดิมที่ ร้องเพลงเพี้ยนเต้นไม่ลงจังหวะนู่นนี่นั่นแต่ว่า วันนี้โซ่ก็พิสูจน์ให้ทุกๆคนเห็นแล้วว่า โซ่มีความตั้งใจแล้วก็ มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการเป็นนักล่าฝันแล้วก็อยากจะบอกน้องว่าอย่านอยอย่า พอได้แล้วเลิกเครียดได้แล้วมาถึงจุดนี้แล้วก็ เหลืออย่างเดียวคือสนุกและเต็มที่กับมันครับเพราะว่า จุดประสงค์หลักของเราคือ การทำฝันให้เป็นจริงก็อยากจะให้น้อง ตั้งใจแล้วก็เป็นเด็กที่ขยันเรียนของคุณครูต่อไปครับ